นั่นตะหอยนี่นะเนาะ อ่ะเก็บแล้วก็มาเงาะวันนี้ ตัวแมงก็ หนาวเอ้หนาวเอ้ หนาวหลาย หนาวลายเนาะมอยลายมอยลาย สบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกคนมื้อนี้มาพบกับสาวคำหลาคือเก่าเฮาจะไปเก็บหอยน้ำเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ว่าน้ำนองแอ บาสิลำเอาเนาะบาสิไหลหรือบ่ไปเบิ่งน้ำกันเลยอันนี้ก็คือ บรรยากาศอยู่ทุ่งอยู่นา มาเก็บตัวหอยเนาะมากับหลานสาว เก็บหอยแม่ทาง
หอยมากิน
มากินเนาะหอยมากินทุกคนเลย โลนเติบที่บ่ไหลเอาคลิปลงเนี่ยก็เพราะว่าเฮาบ่สบายปานใดเนาะ
ดูไข่ยุง
เป็นโรคไข้ยุง เก็บหอยนี่ก็ไกลเติบเลยทุกคน ไกลเติบ เก็บอยู่เกิดมันบ่มีแล้วก็ต้องเลยไปไกลเนาะ สิได้ตากแลดหน่อยหนึง ตากแลดเอา ไทยลำเนาะมันก็ลำอยู่แล้วนะ แม่นเฮาจะมาหอดบอนที่จะเก็บหอยในมื้อนี้เนาะ เครื่องเก็บหอยก็คือเก็บหอยนา มันแตกต่างจากเก็บหอยนานก็คือว่ามันอยู่น้ำนี่น้ำเยอะสุดเองอุปกรณ์ก็มีบิงแล้วก็มวง เบิ่งเด้อ โอ้สิเก็บหลายอยู่ เก็บหอยทุกคนเลยแม่แม่ตัวหอยน้ำเนี่ยมันอาศัยอยู่แบบนี้ทุกคนนี่นี่ก็คือตัวหอยน้ำเนาะตัวหอยน้ำก็จะเอากดยาวหน่อยนึงเนาะนั่นคันว่าเห็นนู่นนี่เมื่อไหร่นะเก็บตัวหอยน้ำน่ะต้องง่วมนั่นนี่เนาะเก็บสโตกันไหลมันบ่มีหลายก็เก็บสโตสโตถึงแม่ตัวสิไหลตัวหอยมากิน น้ำมากันเนาะ น้ำมันสิไหลปะเนาะ โอ้ยเก็บตัวหอยนะทุกคนเนี่ยเห็ดจังซีโองมไปนั่นนี่นะเนาะบาสิลำเอาแต่ว่าลำแต่แต่หน่อยเดียวทุกคนเลยหนาวโพดแม่ซบเละซบกำอยู่ทุกคนเอ้ยเก็บตัวหอยนั่นนี่งมไปแบบนี้นะ หนาวแท้เนาะ นี่งมไปนี่ไหลเทือละโตเทือละโตเราก็มาเกาะสักกระสาของเฮาเลยเนาะ โอ้ก่อนสิได้กินตัวหอยนี่แม่นบ่แม่นของง่ายเด้อทุกคนเด้อ ข่อยว่าสิซื้ออยู่ตัวหอยนะแต่ว่ามาเบิ่งเงินก็บ่มีแล้วเนาะ เอาไว้ ใส่ยามเจ็บยามเป็นนี่เนาะเงินอันเฮาหาอะไรเฮาก็หาไปทุกคนเลย อ่าเก็บเอามาใส่แล้วนี่เนาะ งั้นตัวหอยนี่นะเนาะ หมดไหนมันหลายหั่นนะนี่มันก็จะมีสองตัวสามตัวแล้วบางก็เป็นกอบเป็นกำอยู่แล้วเนาะวันละบ่มีก็เทื่อละโตเทื่อละโตหั่นเนาะมึงแม่นี่เก็บ
อะไรของ
โอ้ โหงมเป็นอันนี้ทุกคนงมนั่นนี่มันบ่ได้ไดเก็บหอยนี่นะเอาเออเนาะแล้วมันแม่นทางเดียวหลุมให้เนาะหนาวบักเป็นนี่ทุกคนเลยโอ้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 เลยตัวหอยเด่นนี่โอ้ย่านผู้คนมันย่านน้ำกับพ่อแห้งเนาะแต่ว่ามาน้ำกันแต่สองคนย่านมันมันย่านน้ำเด่นโอ้ยแม่นั่นล่ะหูหนาวตกตกอยู่น่ะตัวหอยน้ำนี่แม่นสองยากทุกคนเลยยามน้ำนองนี่แม่นเฮาง่วงเอาคันยามมาแล้วน้ำบุนนองหั่นน่ะเฮาต้องแล้วหน้ากากหั่นน่ะเนาะแหยมเอาจังได
ในกากกันที่หัว
<laughs> หน้ากากก็คือเกี่ยวแหยมได้เนาะบ่แม่นอันแหยมแบนนั่นเด้แบนก็มีแบนหลายนะตัวหอยนี่นะโอ้อันนี้มันตัวหอยน้ำปิ่นก็หำน้อยได้เนาะโอ้ยก็หนาวแล้วเนาะก็สิได้อดได้ไหลทนนั่นแหละสิเฮ็ดจังไดเนาะแนวได้มาแล้วเด้บ่ไหลตัวหอยพอแรงก็สิบ่ได้มื้อเฮือนได้มื้อนี้เนาะมันเป็นแบบนี้เนาะงมไปแบบนี้ตัวหอยงมมาเนาะเจอตินเจ้าของเนาะก็เลยว่าคิดว่ามันตัวงูก็มีบางเทื่อนี่
ไม่ได้ชอบชอบชอบกู
ตัวหอยนี่นะเนาะตัวเยอะก็มีก็คือคนเฮาแน่เนาะผู้ตัวก็มีเนาะตัวหอยนี่ก็คือกันเนาะอันนี้ก็จะแม่นตัวเยอะเนาะแม่มันจะมันยากกูเดี๋ยวแน่นี่นะนักตัวหอยก็บ่จักเนี่ยนางนี่เนาะทั้งหนาวก็ทั้งสั่นดิ่นๆอยู่ปานใดก็ยังอดอยู่ความอดความทนของอันของเฮานี่ก็บ่แม่นง่ายเนาะบ่อดเน้อก็สิบ่ไหลอดเน้อพัดว่าหนาวเฮ้ยชีวิตนี่ก็ว่าเป็นคือเนี่ยเป็นจังไดเก็บตัวหอยน่ะหนาวบ่
หนาว
หนาวเนาะหนาวหลายเนาะ
ถ้าช่วงกับ
หนาวหนาวเนาะคือผลงานข่อยเก็บตัวหอยในมื้อนี้เนาะแน่นได้ซ้ำนี่ทุกคนเลยเห็นบ่แน่นแน่บาสิเอาหลายกว่านี้แต่บาข่อยนี่น่ะหนาวโพดเนาะหาก็เป็นไข่แทนเถอะเนาะเฮ็ดอบางคนนี่ก็ขวายบางคนนี่ก็แกงเขาเลิศอ่าเฮ็ดแกงใส่อันผักหอมป่นเอาแต่ผู้มักเนาะว่าสิเฮ็ดจังไดหอยน้ำกับตัวหอยหน้าน่ะแตกต่างกันหลายเนาะรสชาติของอันตัวหอยน้ำเนี่ยจะแซ่บแซ่บนัวแบบหนึ่งหั่นเนาะแซ่บเค็มอยู่เนาะตัวหอยนี่น่ะเนาะบ่มีผู้เหลือว่าสิบ่ฮักเป็นอันเดอคือว่าฮักตัวหอย ຍ້ອນว่าเวลาเราจะกินน่ะเนาะเราต้องได้จูบมันคันเราบ่จูบมันน่ะเราก็จะบ่กินได้คือกันเนาะเวลาจูบมันเด้จูบทางก้นมาบ่เนาะก็บ่แม่นจูบทางนี้ไปเนาะทางปากมันไปเนาะคลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนพบกันในคลิปหน้าบ๊ายบาย。